เธอเขาไปบนจ้ะ ตอนที่เขาคุยกับฉันแรกๆเขาไปบนให้ฉันน่ะ ยอมคุยกับเขาไปบนกับ กูดูยากขนาดนั้นจริงๆเหรอวะ คือแบบพอมารู้ว่า แล้วแบบแล้วแบบโทรไปเอมอะพอรู้ใช่ไหมก็โทรไปเอมอีเอม นางไปบนเว้ยนางไปบนเอาดีๆจริงๆ
ต้องบอกเลยนะคะว่านาทีนี้ค่ะยกให้คู่หวานคู่ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในวงการบันเทิงมาแรงแซงทุกทางโค้งค่ะต้องยกให้กับคู่ของสาวจ๊ะนงผณีกับแฟนหนุ่มบิ๊กอชิรพลซึ่งก็เป็นแฟนหนุ่มนักธุรกิจหน้าตี๋ที่แฟนคลับเห็นแล้วนะคะกรี๊ดกันสนั่นเลยทีเดียวโดยคู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าคุยกันมานานเกือบปีแล้วแต่เพิ่งเปิดตัวแบบหวานฉ่ำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนะคะที่ติดตามสาวจ๊ะกันอยู่ก็คือพากันดีใจแล้วก็ยินดีให้กับความรักครั้งนี้โดยหลังจากที่คู่นี้เปิดตัวเนี่ยเราก็จะได้เห็นโมเมนต์นะคะน่ารักน่ารักแล้วก็โมเมนต์คลั่งรักของคู่นี้เนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวอย่างตอนที่ชวนกันค่ะไปร้านของเพื่อนซีอย่างเอมวิทวัสนะคะงานนี้ก็คือเพื่อนๆเนี่ยถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลยว่าเจอกันได้ยังไงด้านของสาวจ๊ะก็บอกนะคะว่าจับพลัดจับผลูตอนนั้นไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วฝ่ายชายเนี่ยตั้งใจไปดูคอนเสิร์ตค่ะและด้วยความเป็นตัวตนของสาวจ๊ะนะคะที่บิ๊กบอกเลยว่าโดนใจมากๆเรียกว่าทั้งสวยและก็เป็นคนดีจนทำเอาเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับนะคะที่ได้ยินบอกเลยว่ากรีดไม่ไหวจริงๆเลยละค่ะโดยล่าสุดนะคะสาวจ๊ะออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆงานนี้ก็เลยได้มาสปอยเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มค่ะโดยก็มีเรื่องหนึ่งนะคะที่จ๊ะเองก็บอกว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อก็คือปกติเนี่ยฝ่ายชายหรือว่าหนุ่มบิ๊กเองเนี่ยนะคะเป็นสายที่ไม่ใช่สายทางไสยศาสตร์เลยจะเป็นสายวิทยาศาสตร์ซะมากกว่าแต่จ๊ะเองก็เพิ่งมารู้ตอนที่อีกฝ่ายเนี่ยมาคุยกับตนว่าตอนนั้นนะคะบิ๊กเองก็ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบนไว้เลยว่าขอให้ได้คุยกับสาวจ๊ะจนได้มาคบกันในที่สุดเนี่ยแหละค่ะซึ่งจ๊ะก็เล่าต่อนะคะว่าก็มีช็อตช็อต feel จากเพื่อนซีอย่างเอมนี่แหละหลังจากที่รู้เรื่องนี้อีกด้วยว่าแล้วเดี๋ยวเราไปฟังสาวจ๊ะนะคะเมาส์ถึงเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
เขาอะไม่ได้สายไสยศาสตร์แบบเราเราเนี่ยสายไสยศาสตร์นู่นนี่นั่นบาบาอุ้ยพอจะออกจากบ้านได้ก่อนจะไปร้องเพลงกูสวดอยู่นะเออนางนางเป็นสายวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าคือนางทำงานนู่นนั่นบาบาบาไม่ใช่สายไสยศาสตร์เราเป็นสายไสยศาสตร์เออแต่กลุ่มเขาอะเขาแล้วก็พี่ๆเขาที่รู้จักกับกลุ่มเพื่อนอะชอบไปไหว้พญานาคปู่อือลือแล้วก็ไปไหว้พญานาคอะไรอย่างงี้เธอเขาไปบนจ้ะ ตอนที่เขาคุยกับฉันแรกๆเขาไปบนให้ฉันอะ ยอมคุยกับเขากูดูยากขนาดนั้นจริงๆเหรอวะ โทรไปเอ็มอะพอรู้ใช่ไหมก็โทรไปเอ็มอีเอ็ม นางไปบนเว้ยนางไปบนเอาดีๆจริงๆนางไปบนอื่นหรือปู่อื่นหรือว่าให้แบบคือนางอะ คือนางอะ ไปบนปู่อื่นหรือว่าให้ฉันอะรับคุยกับเขาแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเพราะตอนแรกที่เขาทักมาฉันไม่อ่านไม่ตอบเออฉันก็ กันนิดนึงอะพอตัว เนี่ยแม่เล่าหมดแล้วจริงแล้วก็โทรหาเอ็มมึง มันกับพี่มันอะตอนนั้นตอนนั้นยังแบบคุยกับเรื่อยๆไม่ได้คุยแบบเป็นแฟนนะตอนแรกๆช่วงแรกๆมันกับพี่มันอะไปบนปู่เออหรือเว้ยว่าให้ได้คุยกับกูกูดูยากขนาดนั้นเหรอวะ เออกูดูเข้าถึงยากขนาดนั้นเหรอเอ็มบอก ไปบนทำไมวะเสียโควต้าคนอื่นหมด เสียเวลาแทนที่ปู่จะเอาจะจะให้จะให้เรื่องคนอื่นไปก่อนต้องมาให้มันอีกเสียเวลาอะไรแกเออ feel นั้นอันนี้ก็เรื่องเล่า ออเดิร์ฟออเดิร์ฟอันนี้เป็นออเดิร์ฟนะคะทุกคนเป็นแบบว่า เอ่อออเดิร์ฟเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเตรียมเลยนะคะอีจ้า Channel วันเสาร์นี้เอออีจ้า Channel วันเสาร์นี้เอ่อเมื่อค่ะเมื่อเมื่อเมื่อวานลงไอ้นี่ไปลง อะไรวะลงไปผ่าตัดไซนัสซึ่งผ่าตัดไซนัสเขาก็เป็นคนดูแลฉันนู่นนี่นั่นบลาบลานะคะ เดี๋ยววันเสาร์หน้าเออจะจะลงว่า เส้นทางความรักครั้งนี้เออมันมายังไงอะไรยังไง และหลายคนถามว่าแม่ไปมูที่ไหนมา ติดตามต่อที่จ้า Channel วันเสาร์หน้าค่ะ